ทุกอย่าง ลิขิตมาหมดแล้ว มีหายนะ กำลังเข้ามา อีกไม่ช้า เจ้าก็เตรียมตัวรับมือแล้วกันนะ ข้า ตะวันตก ทางเหนือ ได้รับผลกระทบ ใช่ไหม
เป็นประเทศเพื่อนบ้านเรานี่เองครับแล้วก็เข้ามาถึงประเทศไทยเราครับท่าน
นั่นแหละ
ครับผมกราบสวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ลุงป้าน้าอาทุกท่านด้วยยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่แฝดพาไปเรื่อยนะครับผม โอเคครับทุกคน วันนี้ผมแฝดเล็กเข้ามาป่าเพียงลำพังนะทุกคนนะ ก็ตอนนี้ผมรอลุ้น เรื่องอ่าข่าวที่ค่อนข้างจะ เป็นข่าวร้ายจากน้องชายนะ ตอนนี้ อ่าต้องบอกว่าผ่านไป หนึ่งวันละที่น้องชายเข้าไปเมืองลับแลแล้วก็เข้าไปดูภรรยาว่าเป็นยังไงบ้างนะ ภาวนาอยากให้ ภรรยาน้องชายผม อย่าเป็นอะไรไปพี่นะก็ตอนนี้รอลุ้นอยู่ว่าจะเป็นอะไรหรือเปล่าเพราะว่า องครักษ์บอกว่าไปเหมือนกับว่าไปหาผักเอ้ยไป เล่นน้ำกับเพื่อนๆเนี่ย ที่เมืองลับแลแล้วก็ลื่นล้มหัวฟาดหิน แล้วก็ ไม่รู้ว่าจะส่งผลกระทบอะไรกับ อ่าการตั้งครรภ์หรือเปล่านะพี่ๆนะของนางนะพี่ๆ ก็ขอให้อย่าเป็นอะไรนะพี่ๆนะสาธุ ส่วนวันนี้ผมมาหา อ่าท่าน ชีปะขาวพี่ๆ ผมมาหาชีปะขาวเพื่อจะให้ท่านดูว่า ดูดวงว่าจะมีเรื่องอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่าเรื่องร้ายๆหรือว่าเรื่องดีๆหรือเปล่านะ ผมเชื่อว่าชีปะขาวน่าจะช่วยได้นะน่าจะมองเห็นอนาคตพี่ๆนะ ให้ท่านแจ้งเตือนเราก่อนเราจะได้รับมือทันนะ แต่ก่อนหน้านี้ก่อนที่เรื่องของน้องชายเนี่ยคือภรรยาน้องชายเนี่ยมีหมอดูหมอดูทักมาแล้วพี่ทักมาเตือนมาแล้วแต่ว่า อย่างว่าล่ะครับ มันเลี่ยงไม่พ้นจริงๆ ไม่ทันระวังก็เลยทำให้เกิดอุบัติเหตุแบบนี้ขึ้นมาพี่ ก็ ขอให้ ปลอดภัยพี่นะขอให้ภรรยาน้องชายปลอดภัยผมก็รอคำตอบจากน้องอยู่นะพี่นะ โอเคครับพี่ๆงั้นเดี๋ยว เราเดินทางกันต่อดีกว่าพี่นะจะได้ไม่เสียเวลาขอกำลังใจจากพี่ เอฟ ซี คนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ให้ผมด้วยนะพี่นะเพื่อ support เราในการทำคลิปต่อๆไปแล้วก็ดูคลิปก็อย่ากดข้ามโฆษณาให้พี่นะเพื่อให้กำลังใจในการทำคลิปให้เรามีแรงในการเดินป่า ทุกวันพี่นะไปทุกคน เดินทางกัน โอเคครับพี่ๆ ตอนนี้ผมก็เดินมา คาดว่าใกล้จะถึงที่ของชีปาขาวแล้วนะพี่ๆนะ ก็ ตอนนี้ ทางค่อนข้างจะรกมากนะพี่ๆนะบอกไว้ก่อนเลยว่า ทางแทบจะมองไม่เห็นแล้วป่าไผ่ต้นไม้มันเริ่มโตแล้วพี่ๆนะ อึ๊บ โอ้ทุกคน เหมือนผมจะเดินมาถึงที่ของชีปะขาวนะ ตรงนี้นะที่ยายเคยมาหาท่านชีปะขาว โอ้ยพี่น้ำเริ่มจะแห้งแล้วนะ น้ำเริ่มจะแห้งแล้ว ไม่รู้ว่าชีปะขาวอยู่หรือเปล่านะ โอเค น้ำน้อยลงเยอะเลยนะทุกคน โอเคครับพี่ๆเดี๋ยว ผมจะรอ ท่านชีปะขาว บนนี้แหละนะ หรือจะลงไปรอด้านล่างดีท่านอาจจะอยู่ด้านล่างนะทุกคน ทุกคน เสียงเหมือนคนตะโกนเรียกคุยกันพี่นะ ในป่าข้างในนี้นะ เสียงเหมือนคนตะโกนคุยกันนะ เสียงดังเลยนะ นี่ ชื่อจุดที่ท่านชีปะขาวนั่งไว้พี่นะแต่ว่าวันนี้ผมไม่เจอท่านนะพี่ไม่รู้ว่าท่านไปไหนนะ หรือว่าท่านออกจากสมาธิตรงนี้แล้ว ท่านไปทำสมาธิที่อื่นหรือเปล่าทุกคน ก็อาจจะเป็นไปได้นะทุกคน หรือว่าผมลองเดินไปที่อื่นดูนะ ลองเดินไปข้างบนดูดีกว่านะท่านอาจจะเปลี่ยนที่ทุกคน ไป เดินไปเรื่อยนะ ฮึบอ่า รู้สึกว่า ผมคิดถึงนะ ผมคิดถึงลุงเลี้ยงผีมากๆเลยนะ อยู่คิดถึงลุงนะ เหมือนกับ มีอะไรบางอย่างให้เราคิดถึงลุงขึ้นมาเฉยเลยทุกคนนะ แปลกมาก อยู่ๆก็คิดถึงลุงทุกคนนะ หรือลุงเลี้ยงผีจะกลับมาอีกครั้ง นะทุกคน ถ้าลุงเลี้ยงผีกลับมาครั้งนี้ ผมว่าจะแปลกมากๆเลยนะ น่าเป็นเรื่องที่แปลกมาก นะทุกคน ใครเดินตามผมมาหรือเปล่า รู้สึกเหมือนมีคนเดินตามมานะพี่ ผมฝันนะทุกคน ผมฝันว่าลุงเลี้ยงผีจะกลับมา เหมือนจะกลับมาช่วยเราอีกครั้งนะ ไม่รู้ว่าท่านจะฟื้นคืนชีพมาหรือเปล่า ผมก็ไม่แน่ใจนะ ถ้ามันเกิดขึ้นจริงๆ ขอให้ ลุงกลับมาช่วยเราอีกครั้งนะ เดี๋ยวผมต้องกลับไปดูที่ลุง ที่ลุงเคยอยู่ทุกคนนะ โอเคทุกคน ตอนนี้ผมขึ้นมานั่งรอท่านชีปะขาวตรงที่มี ศาลร้างพี่ๆนะ เป็นศาลร้างที่ สมัยโบราณที่เมื่อก่อนชาวบ้านมาตั้งไว้นะ เพื่อเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจหรือว่าที่อ่า ให้ความปลอดภัยกับการเดินทางพี่ๆพวกพรานป่าต่างๆนะ แล้วมีต้นไม้ต้นหนึ่งที่ รากเนี่ยสวยงามมากพี่ๆนะ โอเคทุกคน ผมคิดว่าท่านชีปะขาวน่าจะ ทำสมาธิที่นี่แต่ยังไม่ปรากฏตัวนะผมก็จะรอท่านตรงนี้แหละ ให้ท่านปรากฏตัวออกมาให้ผมได้เห็นนะพี่ๆนะ โอเค วันนี้อากาศค่อนข้างจะ แจ่มใสเลยทีเดียวทุกคนนะดูดิ แดดออกสว่างจ้าเลยแล้วผมก็นั่งรอท่านตรงนี้เป็น อยู่ใต้ร่มไม้ที่ไม่รู้เป็นต้นไทรหรือเปล่านะนะ ร่มเย็นมากพี่ๆอยู่ดิ อากาศดีมาก ผมอยากนั่งสมาธิณจุดนี้นะ ให้ อ่า เรียกว่าอะไรสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองแล้วก็ แผ่ส่วนบุญให้กับคนที่ผมเคย ทำไว้ไม่ดีหรือเคยพูดไม่ดีใส่นะ ให้โออโหสิกรรมให้ผม หรือสัตว์ต่างๆที่ผมเดินเหยียบนะพี่นะโดยที่ผมไม่ได้ตั้งใจนะ คนดูดิรากไม้มันสวยมากจริงเลยดิ มีหินด้วยดูดิ ไปเดี๋ยว นั่งรอท่านก่อนพี่นะ ผมว่าอีกไม่นานท่านก็ออกมาละ ขอนั่งสมาธิก่อนแล้วกันนะทุกคนนะ ทำใจให้สงบดีกว่า มีเสียงคนตะโกนที่เหมือนคนกำลังต่อสู้กันหรือเปล่า เสียงอะไรวะ ไม่รู้เสียงอะไรทุกคนนะเสียงดังลั่นป่าไปที่ พี่ครับ ผมว่าจะนั่งสมาธิแบบดีๆนะเสียง เสียงอะไรก็ไม่รู้นะ มันคนกำลังไล่ทำร้ายกันอะดังลั่นป่าทุกคนนะ ไม่รู้ว่าเสียงนั้นมาจากไหนนะ ท่านชีปะขาวครับถ้าท่านอยู่ที่นี่ ท่านช่วยปรากฏตัวให้ผมได้เห็นด้วยเถิด ผมอยากมากราบไหว้ท่านอยากมาขอ พรแล้วก็ขอให้ท่านดูว่าอนาคตผมจะเป็นอะไรบ้างแล้วก็ครอบครัวพี่น้อง น้องๆผม รวมถึงเรื่องร้ายที่เกิดขึ้นตอนนี้อยากอยากทราบว่า จะเป็นยังไงบ้างอนาคต ขอให้เรื่องต่างๆผ่านไปด้วยดีเถอะสาธุ ตอนนี้ ที่ผมกังวลที่สุดคือเรื่องของน้องชายนะ กลัวเรื่องจะเรื่องใหญ่แล้วก็ทำให้น้องชายแบบ น้องชายเราคิดมากแล้วก็จนทำให้ตัวเองแบบ เสียสติไปพี่ น้องชายผมรักภรรยามากพี่นะถ้าเกิดเรื่องไม่ดีก็ทำให้ ฟุ้งซ่านได้นะ ระหว่างนี้ผมก็รอท่านชีปะขาวนะพี่นะรอให้ท่านออกมา เพราะผมเชื่อว่าท่านอยู่ตรงนี้แน่นอน ที่ผมเชื่อว่าท่านอยู่นี่เพราะว่าจุดนี้มีน้ำที่อุดมสมบูรณ์ เพราะพวกเขาจะอยู่ในจุดที่มีน้ำแล้วก็ธรรมชาติที่สวยงามพี่ผมเชื่อว่าจุดนี้แหละคือจุดที่พวกเขา อยู่กันนะพี่นะ พูดดูต้นไม้ต้นนี้ดิ รากมันสวยพี่ใช่ไหม รากมันสวยนะดู ดูแปลกตาดีเนาะ รอนะคนนะ รอให้ชีปะขาวคลิปนี้ก็ผมไม่อยากให้มันเป็นคลิปที่แบบไม่มีอะไรนะไม่อยากให้มันเงียบผมรอจนกว่าจนกว่าท่านจะมานะผมอยากได้คลิปดีๆให้พี่ได้ดูนะพี่นะ ให้พี่พี่ได้ขอพรกันด้วยนะ โอเคทุกคน ตอนนี้เสียงนั้นที่ผมได้ยินเมื่อสักครู่นี้มันเงียบไปแล้วผมไม่รู้ว่าในป่านี้ มีการไล่ทำร้ายกันหรือเปล่าหรือ
ไง มีอะไรหรือ
พี่พี่ท่านชีปะขาวมาแล้วทุกคน ทุกคนท่านชีปะขาวมาแล้วพี่
โอ้มาทำอะไรที่นี่
โอ้ยผมขออนุญาตเปิดกล้องหลังทุกคนนะ กราบสวัสดีท่านชีปะขาวครับผมเปิดกล้องหลังพี่โอเคทุกคนเดี๋ยวเราเข้าไปกราบไหว้ท่านชีปะขาวพร้อมๆกันแล้วก็ขอให้พี่ทุกคนขอพรท่านนะพี่นะ โอเคทุกคนไป
มีอะไรถึง
ที่รับครับท่าน
มาถึงนี่ล่ะ หนุ่ม
มีเรื่อง ทุกข์ใจหลายอย่างครับท่านก็คือตอนนี้เรื่องที่ทุกข์ใจมากๆเลยคือเรื่องของ
ไม่ต้องพูด ข้ารู้แล้ว เจ้า ต้องเข้าใจ มันเป็นกฎแห่งกรรม ทุกอย่าง มีการจัดวางหมดแล้ว ทุกอย่าง ลิขิตมาหมดแล้ว มีหายนะ กำลังเข้ามา อีกไม่ช้า เจ้าเตรียมตัวรับมือแล้วกันนะ ข้าเตือนเจ้าไว้ก่อน
ท่านครับแล้วเราสามารถแก้ไขอะไรได้บ้างครับท่าน
แก้ไขไม่ได้ นอกจาก ต้องยอมรับ แล้วลอยมันผ่านไป เจ้ารู้สึกไหม เมื่อกี่วันที่ผ่านมามีเหตุการณ์แผ่นดินไหว
ท่านรับทราบรับรู้ใช่ไหมครับ
นั่นแหละ ข้ารู้ดี ชายแดนฝั่ง ตะวันตก ทางเหนือ ได้รับผลกระทบ ใช่ไหม
เป็นประเทศเพื่อนบ้านเรานี่เองครับแล้วก็เข้ามาถึงประเทศไทยเราครับท่าน
นั่นแหละ
เป็นภัยธรรมชาติที่ร้ายแรงที่ไม่มีใครอยากให้เกิดมันไม่สามารถห้ามได้มันเหมือนกับเวรกรรมใช่ไหมครับท่าน
เจ้าต้องเข้าใจ อืม ใช่ ถ้าเจ้าเข้าใจกฎแห่งกรรม เจ้าก็จะไม่ทุกข์ ผ่านมาผ่านไป ต่างคนต่างเจอ เข้าใจไหม
ใช่ครับท่าน
ข้าเอง ก็เจอเรื่องร้ายๆมามากมาย สุดแล้ว มันก็ผ่านไป บางที การที่เจ้า ไปคิดเรื่องอนาคต จนไม่มีเวลามาแก้ไขตัวเองในปัจจุบัน เจ้าก็อาจจะเครียด ไม่มีความสุขได้ เข้าใจไหมไอ้หนุ่ม
ใช่ครับท่าน ผมเครียดผมนอนไม่หลับเลยครับท่านโดยเฉพาะเรื่องน้องชายผมนะ
ข้ารู้แล้ว ตอนนี้น้องชายเองเครียดมากกว่าเองอีก
ตอนนี้ผมรอคำตอบจากน้องครับน้องยังไม่ออกมาเลยครับท่าน
คำตอบนั้น ข้ารู้ดีอยู่แล้วมันคืออะไร แต่ข้าอยากให้เจ้า รับรู้ด้วยตัวเอง จะดีกว่านะไอ้หนุ่ม ข้าไม่อยากบอกเจ้าตอนนี้
งั้นเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะขอพรท่านหน่อยแล้วก็ให้พี่ เอฟ ซี ทุกคนได้ขอพรพร้อมกันทุกคนนะ
แนะนำเจ้า เข้าวัดทำบุญ นะ ให้โชคร้ายผ่านไปเร็วๆที่สุดเข้าใจไหม
ท่าน
เอาหัวมา อืม
ขอบคุณมากครับท่าน
ทำบุญซะ
แล้วท่านจะอยู่นี่
ทุกอย่างจะดีขึ้น
แล้วท่านจะอยู่นี่อีกนานไหมครับท่าน
ข้าอยู่ไม่กี่ชั่วโมงดอก เดี๋ยวก็ไปแล้ว
เดี๋ยว แล้วนี่ท่านต้องการอะไรเพิ่มเติมไหมครับของต่างๆผมสามารถนำมาให้ท่านได้นะครับท่าน
ไม่ไม่ไม่ ข้าอยู่แบบสมถะแบบนี้มันดีแล้ว ยิ่งคนรู้จักข้าน้อยมันยิ่งดี เข้าใจไหม
ท่านครับผมจะบอกความฝันหน่อยครับท่านผมฝันว่าลุงเลี้ยงผีจะกลับมาครับท่าน ไม่รู้ว่าจะเป็นจริงหรือเปล่า
กลับมาแค่เพียงวิญญาณ ร่างกายไม่สามารถกลับมาได้ ลุงเลี้ยงผีเจ้านั้น อยู่แค่เพียงกายละเอียด กายหยาบไม่อยู่แล้ว เข้าใจไหม
ผมฝัน
ร่างเขาละลายตามธุลีดินไปแล้ว
ผมฝันเหมือนจริงมากครับท่าน ท่านบอกว่า ท่านจะกลับมาช่วยเหลือพวกเราอีกครั้งแล้วก็
กลับมาก็จริง แต่ไม่ใช่ในร่างเดิม เป็นร่างที่เกิดมาใหม่ ลุงเลี้ยงผี ยังมีกรรมต้องชดใช้อยู่ เขาต้องกลับมาชดใช้กรรม เข้าใจไหม
ครับท่าน
เจ้าก็รอดูละกัน เขาเกิดมาในรูปแบบไหน ข้าไม่สามารถบอกได้มากกว่านี้ ข้าไปละ
ครับท่าน โอเคทุกคน ตอนนี้ชีปะขาวก็ท่านก็นั่งสมาธิต่อแล้ว ท่านมาผมได้ไม่นานนะ วันนี้ ท่านบอกให้ผมอย่าคิดมากแล้วก็ ทุกอย่างเป็นไปตาม กรรมหรือ เป็นสิ่งที่ ชะตา ฟ้าลิขิตไว้แล้ว ไม่สามารถหนีพ้นอะไรจะเกิดก็ต้องเกิด ท่านก็เปรียบเทียบที่แผ่นดินไหวล่าสุดนี้ ท่านบอกว่าเห็นไหม เนี่ย ภัยที่เกิดขึ้นทางธรรมชาติเนี่ยยังห้ามกันไม่ได้ แล้วเรื่องชะตาลิขิต จะห้ามกันยังไง ท่านบอกว่าให้ยอมรับทำใจ กับสิ่งที่เกิดขึ้นทุกคนล้วนมีกรรมที่ตามมาทุกคนนะ แล้วผมก็เล่าความฝันเกี่ยวกับลุงน้องผีที่บอกว่าจะเกิดมาใหม่มาช่วยผมเนี่ย ท่านบอกว่า เป็นไปได้แต่ไม่ใช่ว่าจะกลับมาในรูปแบบเดิมนะอาจจะกลับมาชดใช้กรรมที่เคยก่อไว้ยังไม่หมดสิ้น ผมไม่รู้ว่าจะเกิดมาท่านจะกลับมารูปแบบไหนพี่นะผมจะรอท่านนั่นลุงเลี้ยงผีนะเพราะทุกคนคิดถึงท่านมากผมเชื่อแบบนั้นพี่นะ แล้วก็ เอฟ ซี หลายคนก็ หวังว่าลุงเลี้ยงผีกลับมา ช่วยเหลือเราอีกครั้งแล้วผมก็คิดถึงท่านมากๆ โอเคครับพี่ๆวันนี้ถือว่าผมได้เจอชีปะขาวแล้วก็สบายใจขึ้น กับหลายๆอย่างแล้วก็ท่านบอกว่า ให้ผมเลิกคิดมาก ทำใจให้ดี ถ้าเป็นแบบนี้ผมจะทำให้ผมทุก คน เสียงเหมือนมี มีการใช้อาวุธบางอย่างนะพี่จุดออกมาดังมากพี่ไม่รู้เป็นนายพรานหรือเปล่า งั้นเดี๋ยวผมขอปิดคลิปเดินทางกลับก่อนแล้วกันนะพี่ๆเพื่อความปลอดภัยของผมด้วยแล้วก็ ผมจะมีเวลาจะขึ้นไปหา ไปดูที่ของลุงเลี้ยงผีที่เคยทำไว้พี่ๆนะ ผมจะขึ้นไปดูว่ามีใครมาอาศัยอยู่ไหมเพราะว่าลุงใจดี ลุงไปอยู่เมืองลับแลแล้วพี่ๆลุงใจดีไปอยู่เมืองลับแลแล้วก็คือน้องชายลุงเลี้ยงผีพี่ๆ ท่านก็อาจจะสุขสบายมากกว่าเดิมนะพี่นะ โอเคทุกคน ไป ปิดคลิปขอเดินทางกลับก่อนทุกคนนะ